โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ช่วงเวลาสายๆแบบนี้ก็ถึงเวลาของเหล่าเพื่อนซี้ที่จะมาเมาส์เผากันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งแขกในวันนี้เป็นเพื่อนซี้สายเที่ยว คุณใบเฟิร์นพัสกรและคุณฟาโร
เที่ยวกันบ่อยมากซะจนมีคนทักว่าเฟิร์นใจแตกเพราะฟาโร
จริงแต่อันนี้จริง
จริงปกติพี่ไม่ใช่คนดื่มแบบนี้แล้วพอออกมาปุ๊บฟ้าก็เริ่มพาไปร้านต่างๆไปร้านอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้าน เรียกว่าพาไปออดิชั่นตามร้านต่างๆ
ออดิชั่นช่วงนั้นเกิดไปหาหมอไปตรวจโรคตับอะหมอบอกไม่เจอ
ทำไมอะ
ไม่เจอตับ
ตับหายไปแล้ว
ตับหายไปเลย พ่อเกิดมาชีวิตไม่เคยมีผู้ชายชมหนูแบบนี้ ที่รักที่รักรู้ไหมว่าที่รักสวยเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
ที่รักสวยเหมือนไก่ย่าง
เอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับที่ทำให้พวกคุณเนี่ยเลิกคบกันไปถึง1 ปี
จะเมาส์กันดุเดือดขนาดไหนไปชมกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
สวัสดีครับ โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่ สนิท วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในบาร์ เราจะเป็นเด็กของพวกเขาสองคนแล้วกัน
พร้อมแล้วมาพบกับเขาเลยครับคุณใบเฟิร์นพัสกรและคุณฟาโร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยดีใจที่ได้เจอวันนี้ซ้อมา
เหรอ ซอเอง
ซ้
ซอเลย
เอาเซ
อมากับเพื่อน
เอาเซ
ซอมากับเป็นน้องในวงการที่ใช้บริการงานของเรา
โอ้
ถูกต้อง
น้องในวงการที่ใช้บริการธุรกิจของเรา
ธุรกิจอะไรครับที่เราพูดถึงนี้
มันเป็นธุรกิจใหม่ค่ะที่หนูก็เพิ่งเอาตัวเข้าไปสอดแทรกอยู่ในนั้น
อืม อืม
เอาตัวเข้าไปสอดแทรกในนั้นถามว่าคุ้นชินไหมก็ยังเกรงๆ
เกรงอยู่
แต่ว่าหนูก็สามารถทำตัวกลมกลืนได้อย่างสบายตัว
เออ
ค่ะ
มันคือมัน
ธุรกิจอะไร
อ๋อเป็นหุ้นส่วนบาร์โฮสค่ะ
ใช่
นี่ทำจริงๆเหรอ
จริงจริงจริง
เอาเว้ย
จริง
จริงจริง
จริง
หุ้นส่วน เราเป็นหุ้นส่วน
เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนตัวเล็กๆแล้วกันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมี
ค่ะ อืม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่ จริงๆมี2ร้านค่ะ
นี่2 ล้านด้วย
นี่ทำเล็กๆไม่ได้ตั้งใจเข้าวงการแต่ทำ
เพิ่งเข้ามา
ใช่
ที2 ล้านเลย
ทำเปิด2ร้านค่ะมีร้านหนึ่งอยู่โชคชัย4ค่ะชื่อว่าคาริคาริเอ็นแอนด์คาราโอเกะบาร์
ใช่
แล้วก็อีกร้านหนึ่งชื่อไฮซิตค่ะเป็นจริงๆแล้วเป็นซิททูซิตนั่นแหละร้านซิททูซิตที่อยู่รัชดาซอย7แต่ไปเปิดสาขาที่เชียงใหม่ชื่อว่าไฮซิต
ค่ะ
อ๋อเชียงใหม่ก็มีอีก
ใช่อยู่เชียงใหม่
ใช่
โอ้โห
ค่ะเปิดแล้ว
ที่เชียงใหม่
เอาละ
เรียบร้อย
ก็มี
เอาละ
ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชื่นชอบ
เหงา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 ไม่มีอะไรทำ
จริงๆแล้วมันเป็นที่ไม่ได้แบบคนอาจจะแบบว่าแต่เฟิร์น
ไม่ใช่อะโคจร
อืม
คือก็อะโคจรนั่นแหละมันไม่ได้เป็น feel แบบว่าเข้าไปแล้วจะไปสมสู่หรือมีเพศสัมพันธ์กันในนั้น
เออถูกต้อง
มันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามัน
มันจะออกมาสมสู่กับข้างนอก
ถูกแล้วแต่ feel ว่าใครยอมไม่ยอม
ไม่แต่จริง
<laughs>
น้ำตา
ร้านพี่ไม่มีแบบนั้นหรอก
ไม่แต่ว่าคนน่ะคนชอบเข้าใจว่าบาร์ host อ่ะคือไปแล้วมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วปาจะบอกว่าคนที่น่ากลัวที่สุดอ่ะคือลูกค้านะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาแยกไม่ออกว่าคือคนที่เป็น host อ่ะมันคือเหมือนเป็นแบบการแบบยืมแฟน
เออ
ยืมแบบยืมจ้างผู้ชายคนหนึ่งอ่ะมานั่งเป็น feel แฟนกับเราซึ่งส่วนใหญ่แล้ว
ใช่
host อ่ะก็เป็น feel เหมือนกับมานั่งถามว่าวันนี้พี่เจออะไรมาครับเป็นยังไงบ้าง
เขาจะใส่ใจเขาจะใส่ใจ
เป็น feel แฟนเลยเพราะงั้นแล้วอ่ะ2-3
อืม
ชั่วโมงนั้นที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเหมือนคุณมีแฟน
อืม
แต่ในเรื่องของการที่ว่าเข้าไปแล้วต้องไปเสียตัวต้องไปได้ใคร
ไม่ใช่แบบนั้น
ต้องบอกก่อนว่า host ไม่ใช่ซ่อง
อืม
ใช่ค่ะเพราะงั้นแล้วเนี่ยไปคาดหวังอะไรแบบนั้นไม่ได้
แต่จริงๆแล้วอะที่ร้านหนูนะหนูไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าที่ร้านเพราะหนูไม่ค่อยเคยไปหลายที่เท่าไหร่หรอก หนูก็อยู่แต่ที่ร้านหนูนั่นแหละ คือที่ร้านเนี่ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีหลายรูปแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่าด้วยเชิงคู่รักก็ไม่มีนะ
อืม ค่ะ อืม
บางคนผู้ชายเข้าไปพาแฟนไปเขาก็ entertain ชวนผู้ชายแบบดื่มเล่นเกมนู่นนั่นนี่นะเขาก็ไม่ได้
กินดื่มใช่เล่นเกม
feel แบบว่าจะต้องมาถูเนื้อถูตัวหรือถึงเนื้อถูตัวตลอดเวลาคือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องบางทีนั่งคุยปรับทุกข์ยังมีเลย
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่า อัธยาศัยเขาดี
ถูกค่ะ
แล้วแต่สไตล์ของคนแล้วก็แล้วแต่สไตล์ของลูกค้าที่มาใช้บริการบางคนเขาก็ไม่ได้อยากแตะเนื้อต้องตัวอะไรเยอะ
อืม
ใช
เอาละอันนี้รู้แล้วตอนนี้เฟิร์นทำอะไรอยู่
่ ค่ะ
อืม
แต่คู่
แต่ยังวงการบันเทิงหนูก็ยังรับนะคะไม่ใช่ว่า
ยังไง
รับ
หนูจะมา
โอเคโอเค
เทพธิดาบาร์โฮสเต็มตัวหนูก็ไม่ใช่นะหนูก็ยังรับงานอยู่
แต่
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆมาแล้วคู่นี้
อะไรวะ
ค่ะ
เรามาเมาส์เผาเพื่อนสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆกันเลยครับ
เริ่มกันเลย คุณสองคนมาเจอกันนะฮะจริงไหมครับว่าความประทับใจแรกที่ฟาโรห์มีต่อเฟิร์น
อืม อืม
เป็นศูนย์เลย
ตอนนี้ก็ยังศูนย์อยู่
จริงๆ ตอนนี้ยังศูนย์อยู่ตอนนี้ยังศูนย์อยู่
ไม่ยังไม่ได้เพิ่มนะ
มันเริ่มจากศูนย์แล้วไปติดลบแล้วตอนนี้มาศูนย์
มันเป็นยังไง
มาศูนย์
ตอนนี้มา
คือ
อัน
ศูนย์
มันเกย์อ่ะไม่มีคะแนนขึ้นอ่ะ
นี้ดีขึ้นแล้ว
ไม่มีก็คือเท่าทุนเลยล่ะคือปาจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เจอกับพี่เฟิร์นนะคะตอนนั้นเราเป็น
จะมีแต่ลบ
feel เหมือนกับแบบเหมือนเน็ตไอดอล
ครับ
แล้วก็เป็นทำงานเบื้องหลังด้วยทำงานครีเอทีฟด้วยครั้งที่เจอเขาเนี่ยคือเหมือนเขามาเป็นแบบกรรมการเป็นจัดให้กับที่หนึ่ง
ครับ
แล้วฟาก็ไปเหมือนกับเป็นแบบว่าเดินเข้าไปบอกว่าพี่คะฟาขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตมาแบบว่า brief หน่อยอะไรหน่อย
เบรฟหน่อย
ซึ่งดาราที่เราเจอในวันนั้นส่วนใหญ่เขาจะ feel ว่าค่ะลูกมายังไงนะคุณลูกขาอ๋อโอเคค่ะพี่เฟิร์นเขาเป็นอย่างนี้เขานั่ง พี่เฟิร์นคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะมา ยังไงต่อ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ทำตัวรุ่นใหญ่
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค่นี่แล้วก็เล่นต่อ
นี ทำตัวเป็นวิลลี่สมัยก่อน
ฟ้าเลยเขารู้สึกว่า อินนี่
วิลลี่สมัยนี้ก็ยังเป็นนะประมาณนี้
ยังเป็นหรอยังเป็น
วิล
นี่
หรอ
ลี่เป็น
ไปดูในห้องบีฟเนี่ย
ชอบเล่นอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบเปิดลูกกระทัดใหม่
แล้ว
และ
ใช่
คนมันจะยิ่ง
เด็กๆพวกนั้นมันจะแบบ
ใช่แล้วล้นหนูก็ล้นก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจปะวะเขาฟังอยู่ปะวะแล้วมันจะยังไงวะก็คือรู้สึกว่าแบบไม่ชอบดาราคนนี้ไม่ชอบดาราคนนี้ไม่ชอบดาราคนนี้เลย
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
แล้วเช่นเดียวกันเขาก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าในวงการนี้ก็ไม่อยากจะมาเจอหนูหรืออะไร
ไม่มีในหัวสมองเลยเกี่ยวกับฟาโรห์เฉยๆคือว่าแต่เด็กบางคนที่เขาอะไม่เคยเจอเราเขาก็จะมองว่าเราแบบดุหรือเปล่าวะพี่มันเหวี่ยงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ว่า
นึกว่าเราเหวี่ยงพูดง่ายๆนึกว่าเราเหวี่ยงแต่ว่าเฟิร์นไม่ได้เป็นคนเหวี่ยง
เรารอมาตั้งนานกว่าจะอายุเท่านี้อาวุโสแบบนี้แล้วทำอย่างนี้ได้โอ้ยรอมาตั้ง10 ปี 20 ปี
เมื่อก่อนนะโอ้โหรู้ว่าทำรายการพ่อโน่คานเข่า
อุ้ยตาย ไม่เคย เองไม่เคยตาม
โอเค อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรแต่ว่าน้องๆบางคนอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็นั่งเล่นกับฝึกงานอยู่ข้างหลัง
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าเขาเกลียดเราหรือเปล่าตอนนี้เขาเอาเราไปด่าในทวิตเตอร์แล้ว
ใช่
แต่ว่าจะตบมุกดังไหมบ้าง
ไม่เข้าใจ
มุกไม่ได้ดัง
เฮ้ยปกติเฟิร์นมาไม่ดังขนาดนี้แต่เป็นซอเฟิร์นเนี่ยโอ้โหมันมา
เข้าใจ
ความหวังของไอ้พวกสาวๆที่นี่เยอะมาก
แล้วก็จะพูดเลยนะสาวๆไม่เท่าไหร่ฉันพาเธอไปได้เธอไม่ต้องชี้ด้วยเธอก็ทำเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาอยู่บนฟอร์นะแล้วเธอชอบนะเธอทำเงี้ย ฉันเลือกให้เธอเลย
เป็นลมบ้าผัว เป็นลมบ้าผัว
เพราะบางคนอายไงอายที่จะแบบเลือก
สั่งไม่ได้
ไปหน้าหวานไม่ได้
ไปชี้ไปเลยเธอแค่ทำ
ยังไง เนี่ย สรุป
76ลงไหมคะนี่
ลงมา
นี่ถ้าไอ้พวกนี้นะทีมงานพี่ไปนะทีมงานพ่อไปนะ
ยังไงพ่อ
มาเรื่อย
ๆคิดว่าพากบไปเที่ยววันนั้น
ใช่
เอาแล้วอยู่ดีคุณมาถูกชะตากันได้ยังไงเนี่ยหลังจากนั้นมันก็ประสบการณ์
แล้วก็ห่างหายไปเพราะตอนนั้นหนูมีแฟน
ครับ
หนูคบกับคุณคอฮสกวอยู่ยังไม่กล้าพูดชื่อนะ เขาฟ้องเป็นแบบเป็นแบบว่าญี่ปุ่นลูกครึ่ง
ใด
แล้วก็หนูก็เลิกลากันไปพอหนูเลิกลากันไปก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้มีสังคมอะไรแต่พอหนูเลิกลาเขาหนูก็เริ่มแบบรู้จักพี่แอร์เริ่มรู้จักพี่แอร์พี่แอร์ก็บอกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปร้านนี้ต่อนะร้านนั่งชิลเดี๋ยวจะไปเจอมะตูมเจอฟาโลนะแล้วก็อ๋อ ลองดูไปแล้วก็ไปเจอกับน้องแล้ววันนั้นน่ะมันเหมือนแบบ เราก็ปล่อยตัวปล่อยใจอ่ะเราก็แบบคุยได้อะไรได้ปรากฏว่าเวลาแค่วันนั้นวันเดียวเหมือนคุยกันถูกคอเหมือนคุยกันถูกคอก็เลยสนิทกันมาเรื่อยมาแค่วันนั้นวันเดียวเลย
ใช่
โอ้ก็ไปที่ไหน
ร้านอยู่ทองหล่อ
ทองหล่อโอ้ยไกลบ้านเหลือเกิน
ทำไมไอ้พวกนี้มันชอบไปอยู่กันทองหล่ออย่างเดียวเลย
ช่วงนั้นมากกว่า
แค่ลงมาจากคอนโดก็เจอละร้านอ่ะ
พอดีเที่ยวกันบ่อยมากซะจนมีคนทักว่าเฟิร์นใจแตกเพราะฟาโล
จริง
จริง
จริงเพราะฟาโลคนเดียว
เป็นไง
ตอนแรกนะหนูเป็นถือศีลกินเจมาตลอดหนูไม่เอาเลยเรื่องแบบไปเที่ยวสุราเมลัยอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอน้องน้องก็ชักชวนเข้าวงการนี้คราวนี้ตอนนี้น้องออกแล้วหนูยังอยู่นะ
คือเขาเป็นคนที่ต่อให้นานขนาดไหนก็ยังเป็นมิตร ยกเว้นว่าติดผัว คือในช่วง
มีแฟน
ถ้าอ๋อมีแฟนถ้าเขามีแฟนเขาจะหายไปเลยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขาว่าโสดพอดี
ครับ อืม
พอโสดปุ๊บแล้วมาเจอกับฟ้าแล้วเขาบอกว่าเอ้ยปกติพี่ไม่ใช่คนดื่มแบบนี้ไม่ใช่คนเที่ยวกลางคืนไม่ใช่คนเป็นคนอยู่บ้านนะคะแล้วพอออกมาปุ๊บฟ้าก็เริ่มพาไปร้านต่างๆเริ่มพาไปเจอคนพาร้านไปร้านแปลกๆไปร้านอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้าน เรียกว่าพาไปออดิชั่นตามร้านต่างๆ
ออดิชั่นแบบนี้ชอบไหมไม่ชอบเปลี่ยนไปตรงนู้นตรงนู้นไม่ชอบมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะเขาเป็นคนแบบเป็นเหมือนมีโรคหนึ่งเป็นโรคกลัว ทีนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเลยแบบช่วงนั้นก็คือแบบเหมือนพาเขาไปหมดแบบบาร์กงบาร์เกย์มีในหม่งในแบบมีโคโยตี้
พาไปหมด
มันพาไปแบบนะ
ไปกันหมดทุกที่
ครับ
จนแบบช่วงนั้นน่ะก็คือติดกันแบบส่วนตัวติดกันหนักมากก็คือไปกันหมด
ใช่ต้องโทรทุกวันต้องตื่นมาละฟ้าวันนี้ไปไหนฟ้าวันนี้ไปไหนฟ้าวันนี้ไปไหนช่วงนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือแบบช่วงนั้นเกิดไปหาหมอไปตรวจโรคตับอะหมอบอกไม่เจอ
ทำไมอะ
ไม่เจอตับ
ตับหายไปแล้ว
ตับหายไปเลยใช่ค่ะ
เขาสนิทกันปั๊บเขาเคยทำรายการเพื่อสนองตัณหาตัวเองกันด้วย
ยังอยากทำอยู่เลย
ค่ะ
เป็นยังไงรูปแบบรายการตอนนั้นเป็นไง
ชื่อรายการว่าแม่บ้านผีเรือน
เชื่อไหมว่าอันเนี้ยมันเกิดจากการที่พี่เฟิร์นโทรมาหาฟ้าแล้วพูดว่าอยากทำรายการอาหารแล้วก็คุยกันปุ๊บเป็นรายการที่มีบทลงโทษแล้วอยู่ฟ้าก็แม่บ้านผีเรือนไหมก็คือแบบภายใน5 นาทีได้รายการเนี้ย
คิดชื่อเลย
ได้ขึ้นมาเลย
แล้วก็ตอนทำสนุกมากตอนที่แบบว่าทำช่วงอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าทุกเทปที่ทำออกไป happy
รูปแบบมันเป็นยังไง
รูปแบบมันคือเราจะมีแขกรับเชิญเป็นผู้ชายซึ่งเป็นผู้ชายแบบ
ค่ะ
อาชีพไหนก็ได้
ไม่จำเป็น
ใช่
แต่
ต้องเป็นดารา
หน้าตาหล่อแบบไหนก็ได้
แบบไหน
แต่
หล่อ type
ก็ได้
ว่าหน้าตาดีอ่ะพูดง่ายๆหน้าตาดีหน่อย
ไหนก็ได้ ไม่ ดาราก็มีหน้าตาดีก็บางทีก็ไม่แน่ใจเพราะมีไอ้แจ็คด้วยหลงดู
พี่แจ๊ค มา
อ๋อเหรอ
พี่แจ๊ค
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขามาในรายการส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มโสดแล้วเราสองคนก็จะเป็นเหมือนแบบชะนีสาวๆสองคนที่แบบว่า
ค่ะ ใช่
แข่งกันทำอาหารเมนูโปรดของผู้ชายเพื่อพิชิตใจเขาถ้าใครทำถูกใจเขาก็จะได้เป็นแม่บ้านของเขาแต่ถ้าใครทำไม่ถูกใจก็เป็นผีไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเซ็ปต์
อืม อืม ใช่ ก็คือคนที่เป็นแม่บ้านก็สามารถมานั่งเดทนั่งหอมนั่งอะไรกับเขาได้แล้วอีกคนก็คือแบบที่แพ้เป็นได้แค่ผีเรือนที่แบบดูอยู่ไกลๆ
เป็นเดท ล่องลอย
อ๋อเป็นผีเรือน
อะไร feel นั้นใช่ค่ะใช่ค่ะ
คอนเซ็ปต์ดี
อุ้ยแต่รายการคนดูเยอะปัจจุบันนี้ยังมีหนูยังได้ตังค์จากรายการอยู่เลยเชื่อไหม
บางเทป 900,000 วิวเลยนะคะบางเทปแบบ
โอ
ปเป็
900,000 วิว
้
นเดือนๆน่ะแต่ละเดือนน่ะทุกวันนี้ไม่ได้ทำรายการน้องแล้วอะแม่บ้านผีเรือนน่ะเข้ามาในบัญชีทุกเดือนทุกเดือน700 600ดูดีใจนะ
นี่เห็นไหมล่ะ
ได้ใจได้ใจ
ใช่
ไม่ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอ 700 600ได้แค่นี้เหรอ
700 โอเคโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรายการมันก็คิดกัน creativity มันเกิดขึ้นได้ทั้งเวลาคุณอยู่สองคนและอยาก
ค่ะ
ครับ
สนุกกับมันผมว่าก็น่าจะทำรายการนี้แค่
แล้วใครเลือกแขกเข้ารับเชิญ
หนูขอพูดเลยอีพี่เฟิร์นเลย
เปิด
พี่เฟิร์น
อีพี่เฟิร์นเลยพี่เฟิร์นเป็นคนที่มันใช้สิทธิ์ของต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่เขาอะอาศัยว่าเขาอะมีอำนาจเขาใช้เงินในการที่จะจัดแจงทุกอย่างเพราะงั้นแล้วฟาทำได้แค่มาทำพิธีกรกับ
บ้าอำนาจ
แล้วจบทีนี้สเปคพี่เฟิร์นกับฟาจะต่างกันแบบคนละขั้วเลยเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเขาชอบเป็น
ลิบลับ
feel แบบถ้าเปิด มาต้องมีกลิ่นกิมจิอะ ต้องมีกลิ่นกิมจิ
เกาหลี
feel นี้เลยทีนี้เนี่ยแต่ของหนูมันคือไทยบ้านกล้านแดดสมาคม I Love กรรมกรแห่งประเทศไทยคือของหนูคือ
คือฟ้าเปิดมาอย่างเงี้ยสมมติว่าเปิดหน้าเปิดเจอหน้าผู้ชายปล่อยฟ้ามา
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเรามอง นี้เลยไม่รู้เขาจะฉกตาเราหรือเปล่า
ก็เอาเงี้ยไปกินข้าวกันให้หนูเดินควงผู้ชายของหนูมาเพื่อนหนูตะโกนทุกคนเลยระวังกระเป๋าระวังกระเป๋า คือหนูชอบตรงนี้หนูชอบตรงนี้ทีนี้เนี่ยของหนูมันต้องเพราะเราต่างกันมากมันต่างกันมากแล้วแขกรับเชิญแล้วพ่อนึกภาพนะรายการเนี้ยเราต้อง เสแสร้งแกล้งว่าชอบแขกรับเชิญ
แอล
เขาอะแล้วพอมันเป็นแนวแบบอาหารเกาหลีแบบพอเปิดมาแล้ว เหมือนกินน้ำเต้าหู้ ไอ้ต้มชืดแล้วเราชอบ กินอาหารป่ากินแล้วต้องท้องเสีย มันก็ไม่ได้ชอบแต่ก็ต้องแบบอุ้ยพี่นะน่ารักมันอุ้ยผิวใสจังเลยเนาะครั้งนี้เราชอบเลยแบบเปิดมาจักรแล้คือต้องเหมือนสวนมะนาวอะเปิดมาเหมือนเที่ยวสวนมะนาวอะ
มันเป็นไงว่าเที่ยวสวนมัน
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่ สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่ สนิท
ทีนี้เขาก็จะมาเป็นเกาหลีตลอดก็เกาหลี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 จนมันมีเทปหนึ่งหนูแบบหนูไม่ไหวแล้วคือมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่หนูชอบเขาแบบติดตามตั้งแต่อยู่ปี2
ซึ่งเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญในรายการ
หนูชอบเขาแบบมากๆแบบถ้าเกิดเป็นคนถามว่าฟ้าชอบแบบไหนฟ้าแค่เปิดรูปคนนี้เลยว่าเนี่ยคือทั้งหมดเลยติ๊กถูกทุกข้อหน้าผมผิวถูกทั้งหมด เลยบอกพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นหนูขอจริงๆหนูขอคนนี้มานะขอคนนี้มาพี่เฟิร์นเลยบอกว่า น่ากลัวเขาเป็นคนที่แบบเล่นกล้ามมาหาแล้วสักแล้วแบบหนวดแล้วแบบแขนเขาเท่าเอวหนูอะ
แต่เขาก็ดูดีนะ
แต่เขาดูดี
เขาหล่อเลย
เขาหล่อหนูชอบมากพอเสร็จปุ๊บ พอมารายการกันว่าแข่งวันนั้นปุ๊บกันว่าพี่เฟิร์นอะชนะ แล้วหนูก็เลยร้องไห้ ทำอะไรไม่ได้หนูร้องไห้
ร้องไห้เสียใจ
หนูร้องไห้เสียใจ
เพราะว่าเฟิร์นอะได้เดทกับผู้ชายที่มันชอบคือมันตั้งใจมากที่จะทำอาหารออกมาให้ดี
แล้วหนูว่าวันนั้นหนูอร่อยแต่เขาโกงหนูรู้สึกได้ว่าเขาโกง
แต่ผู้ชายคนนั้นอะชอบ
เออจริง
อ๋อ
แล้วร้องไห้
แล้วหนูเลยร้องไห้หนูรู้สึกว่าหนูอกหักอ่ะ หนูจริงๆแล้วหนูว่าเอ๊ะให้เลือกระหว่างจะเศร้าหรือว่าจะกรีดข้อมือหนูเลือกกรีดข้อมือเลยนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้ว
เขาเศร้า
หนูเศร้ามากใช่แต่ว่าก็โอเค
แต่เราปล่อยเลยเหรอเราก็ต้องไปเล่นเป็นผีเรือน
มันก็เป็นผีแบบร้องไห้
เป็นผีก็นั่งร้องไห้
แล้วมันร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้การแสดงมันร้องรู้สึกว่ามันร้องจริง
แล้วคนเข้าใจว่าเราแบบอุ้ยร้องจนแบบอะไรเนอร์เลย เศร้า
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เศร้าจริง
เป็นเรื่องที่เศร้าจริงก็คือแบบเราอะชนะมาเป็นกี่เทปเป็นสิบสิบเทปอะแต่เป็นชนะกับคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศสัมพันธ์ใดๆกิมจิอะหนูไม่ได้ชอบอะแล้วหนูแล้วมันอาหารโปรดอยู่ตรงหน้าหนูไม่ได้กินอะหนูต้องมานั่งดูเขากินอะแต่หนูชอบเขาจริง
ชอบเลย
เขารู้แล้วล่ะเขารู้แล้วล่ะ
ใช่
รู้แล้วอันนี้เขาก็กลับไปกรอเทปดูนะฮะ
ดูได้
มีกรอเทปด้วยเป็นไงอ่ะย้อนอดีตเลย
ดูใน YouTube แล้วก็ไหลๆเขาไหม
แล้วนี่เขาเป็นน้องที่เขา ดูแลพี่หมายความว่าสนิทกันอย่างเงี้ยเขาเคยจับคู่ให้บ้างไหม
เคยก็มีก็หมายถึงว่ามันไม่ใช่จับคู่หรอกค่ะก็เป็น feel เหมือนกับว่าพอเหมือนมันเป็นเหมือน feel ประมาณว่าฝ่าเจอผู้ชายคนนี้มาเราก็คืออยากได้เราอยากได้เองนี่แหละแต่พอเขาไม่เอาเราเราก็จะแบบว่าเอ้ยมีคนนี้คนนึง ไอ้เฟิร์นคนนี้อย่างนี้สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เฟิร์นน่ะชีเป็นผู้หญิงที่ เหมือนเล่นกับผู้ชายนะคะแต่ก็เป็นคนที่แอบแบบวางตัวหรือถือตัวแบบ
เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
กูเล่นกับแต่ก็จะแบบแอะอย่าอะไร feel นี้แต่มันก็จะมีบางคนที่หลุดๆลอดๆเข้ามา
<laughs> นี่รู้จริงรู้จริง
แล้ว หลุดๆลอดๆเข้ามาแล้วก็ก็ผ่านๆออกไป
มีบ้างมีบ้าง
feel นั้น ใช่
ถ้าเล่นก็คือถ้าสมมติว่าเล่นก็คือเล่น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 แล้วพอคัดปุ๊บก็คือไม่เอาเลยเนาะไม่เอาเลยแบบตลกเลยแบบ
ก็ไม่เอาเลยก็คือจบเลย มันมีบางครั้งที่เล่นจนผู้ชายแบบคิดแล้วแบบจะขอไลน์ตอนหลังไม่มันก็แอะไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่เขาว่าต้องแบบเจอบ่อยๆทีๆหน่อย
ไม่ใช่
นิดนึง
แล้วตอนนี้มีคนถูกใจยังเฟิร์น
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ได้เหรอ
เจอที่อุตรดิตถ์เลยเหรอ
อ่ะอันนี้ไม่มีในสคริปต์ไม่ได้ว่าพูดแค่ว่าไม่ใช่คนธรรมดาด้วย
คือหนูโสดมา2 ปีโสดแบบโสดจริงๆถามว่ามีคนเข้ามาคุยมีเข้ามาตลอดเวลาอยู่แล้วก็ครั้งที่แล้วที่มากับอาไทยก็มีคนมา
ค่ะ
นี่
จีบอยู่ตลอดแต่ว่าหนูยังไม่สามารถเห็นมีใครแล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้จะเป็นแฟนได้หรือคนนี้จะเป็นแฟนได้คนนี้จะเป็นแฟนได้แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้มันพอที่จะมีคนมาที่เรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์มันดูใกล้กันเนาะแต่มันก็ยังเป็นอยู่ในช่วงดู
ค่ะ spark คุยแหละคุยดูกันอยู่
เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ ลงลึกอะไรขนาดนั้นก็ต้องดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่ได้ปิดตัวเองหนูคุยได้หมด
แล้วฟาโรห์เป็นคนแนะนำเปล่าคนนี้
ไม่
ไม่
พะโล
แต่พี่เฟิร์นน่ะเป็นคนหนึ่งที่ผู้ชายที่เข้ามาแต่ละคนน่ะหน้าดีหมดเลยนะคะคือจะแบบหล่อแบบ เนาะเธอเนาะ
ไม่ต้องเขินขนาดนั้นก็ได้
ไม่ดีแต่ละคน
เพราะอาการออกอ่ะ
ไม่
ก็แบบหล่อๆดีๆ
ก็เป็นแบบที่หนูชอบอะจะเป็นแนวที่หนูชอบถ้าหนูไม่ได้ชอบหนูก็จะไม่ได้เสียเวลาคุยอะเพราะว่าหนูไม่ได้ชอบไงแต่ว่าคนที่หนูคุยก็คืออันนี้ชอบนะอันนี้ชอบนะ
ของแบบของเฟิร์นนี่คือเหมือนในรายการที่ถูกคัดออกมาหมดเลยเป็นแบบว่าเกาหล
ค่ะ
เกาหลี
เกาหีลี
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตีมีสไตล์ตีมีสไตล์
ใช่ค่ะ
ตี
เอาแล้วปรึกษาพ่อบ้างป่ะ
แต่งตัวเป็น คุย
อันนี้ต้องคุยนะพ่อแกเนี่ย
หลังๆมา
พอไม่ถูกใจนะตั้งด่าอยู่นั่นนะทั้งวัน
ใช่ ใช่ใช่นั่งด่าทั้งวันใช่แต่ว่าหลังๆมาเขาก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นว่าแบบว่าพอรู้ว่ามีใครเข้ามาอะไรอย่างนี้เขาก็พอรู้แต่ว่าเขาก็ยังแบบก็ดูไปก่อนเฟิร์นแต่เขาอยากมีหลาน
บอก
ประเด็นคือตัวดันอยากมีหลานซะแล้ว
ลูกตอนนี้ไงแก่แล้วแก่แล้วไงแก่แล้วแก่แล้ว
เพราะว่าคนอื่นอะ
มีกันมาหมด
มีกันหมด
มีกันหมด
แล้ว
แล้วเหลือแต่เขาคนเดียวที่ลูกเขายังไม่มีหลานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาอยากมีหลานแต่ว่าก็บอกว่า
แล้ว
เฟิร์นไม่ได้รีบแล้วนะป๊าคือเฟิร์นไม่ได้ซีเรียสแล้วเรื่องชีวิตจะมีไม่มีเฟิร์นเป็นขึ้นคานก็ได้ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่า ใน part ของป๊าเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆคือเฟิร์นก็ไม่รู้หรอกว่าเฟิร์นจะสามารถหาผัวที่ดีแล้วทำลูกให้ป๊าได้ไหมแต่ว่าถ้ามันไม่มีก็ไม่มีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเขาแต่เขาก็แบบ
ถ้ามีแกก็สบายนะเชื่อฉันไหมว่าแกไม่ได้เลี้ยงหรอก
หนูก็กลัวอย่างนั้นเหมือนกันกลัวจะขโมยลูกหายไปเลยสิ
ลุงลงไปเลี้ยงขโมยลูกแน่นอน
ก็กลัวอยู่แต่ว่าเขาก็พูดอยู่อยากมีหลาน
อยากมีหลาน
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนชอบทำกับข้าว
ใช่
แล้วหนูก็เป็นคนที่ถ้าหนู in love อะหรือว่าหนูชอบผู้ชายคนไหนเงี้ยหนูก็จะไปสืบว่าเขาชอบกินอะไร
คือใครที่หลงเข้าไปในห้องของคุณ
ใช่
ผู้ชายคนนั้นจะหลุดรอดออกมายาก
ยากมาก
ยากมาก
นอกจากว่าเธอจะกัดโซ่ตรวนแล้วเดินออกมาเอง ใช่ไม่ได้นะ
มันมีอยู่ที่หนึ่งที่แปลกๆฟ้าเรียกว่าบาร์กบพอเรานึกภาพนะหนูเปิดไปปุ๊บภาพที่หนูเห็นคือมีผู้ชายประมาณเกือบ20 คนแล้วทุกคนนะคะ เป็นนักเพาะกาย
โอ้โห
พ่อเคยเห็นในนี่ไหมคะกบที่มันถูกลอกหนังอยู่ในร้านข้าวต้มอ่ะที่รอทอดอ่ะ หนูเปิดเข้าไปหนูคิดว่านี่คือรัง
เห็นก็มันเป็นเส้น
นี่ ใช่ หนูพอคิดว่านี่คือรังของนินจาเต่า